ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ เข้าสู่ TEDxChulalongkornU ครับ ขอเชิญทุกท่านพบกับฟรัง นรีกุล เกตุประภากร กับ talk ที่มีชื่อว่า โลกสวยครับ
สวัสดีค่ะ ค่ะก็ในชีวิตของเราทุกคนเนาะก็น่าจะต้องเข้ากับสังคมใหม่ๆ ตลอดเวลา อย่างฟรังเองก็อาจจะมัธยมไปมหาลัย หรือบางคนอาจจะเข้าทำงานในที่ใหม่ๆ บางคนอาจจะเคยไปแลกเปลี่ยนต่างประเทศ หลายคนก็อาจจะคิดว่าสิ่งเหล่านี้มันเป็นเรื่องง่ายๆ ก็แค่ยิ้มเยอะๆ ทำตัว friendly เข้าไปทักเขาก่อน เดี๋ยวก็มีเพื่อนเองแหละ เดี๋ยวก็อยู่ได้เองแหละ แต่สำหรับบางคนสิ่งเหล่านี้มันอาจจะเป็นสิ่งที่ยากมาก ถ้าฟรังอยากให้ทุกคนเนี่ยลองหันไปคุยกับคนข้างๆ สักห้านาที จะมีสักกี่คนที่สามารถทำได้โดยไม่มีความไม่สบายใจอยู่เลย ฟรังเองก็เหมือนกันค่ะ ก็ตั้งแต่เด็กๆเอง จริงๆก็เป็นคนที่ค่อนข้างขี้อาย ไม่ค่อยมีความมั่นใจ เป็นคนที่ไม่ค่อยกล้าที่จะเข้าไปชวนใครคุยก่อน แต่ว่าเราก็เหมือนกับทุกคนแหละที่อยากจะมีเพื่อน อยากไปไหนมาไหนกับเพื่อน พอมีอะไรก็อยากจะคุยด้วย ซึ่งถ้าโชคดีก็จะมีคนมาชวนฟังคุยก่อน แต่ถ้าเมื่อมันไม่มี เราก็อาจจะต้องรวบรวมความกล้าในการเข้าไปคุยกับเขา ซึ่งพอคุยไปสักพักอะมันจะมีช่วงที่ไม่รู้จะคุยอะไรกันต่อ แล้วฟรังก็พบว่าเรื่องต่อไปที่ฟรังมักจะใช้ในการพูดกับคนอื่นต่อไปก็คือจะเป็นเรื่องของคนอื่น ยิ่งนานวันเข้าพอสนิทกันมากขึ้น การพูดถึงเรื่องของคนอื่นมันก็ยิ่งสนุกสนานมากขึ้น การเม้าท์มอยของเพื่อนๆหรือคนอื่นๆมันก็กลายเป็นเรื่องสนุก กลายเป็นเหมือนชีวิตประจำวันของเรา พอเจอกันก็อ้าวมีอะไรอัปเดตบ้าง อ้าวคนนั้นเป็นยังไง คนนี้เป็นยังไง จนเหมือนสิ่งเหล่านี้มันเป็นสิ่งที่ทำให้ความเป็นเพื่อนของเราดำรงอยู่ได้ หรือถ้าฟรังอยากให้ทุกคนเนี่ยลองย้อนกลับไปตอนที่ตัวเองอยู่สมัยมัธยม ฟังว่าทุกคนน่าจะเคยพบเจอหรือว่าเคยได้เห็นมา ก็คือการที่อยู่ดีๆก็มีการแบนเพื่อนคนหนึ่งหรือว่ากลุ่มกลุ่มหนึ่งขึ้น ซึ่งอาจจะเป็นเหตุผลเล็กๆ เพียงแค่ว่าบุคลิกของเขาหรือว่าอย่างของฟรังเนี้ยเคยมีเพื่อนที่โดนแบนเพราะว่าแค่เขาอยากเป็นนักร้อง แบบเด็กๆก็เขาเขาอยากเป็นนักร้องแล้วทุกคนก็อยู่ดีก็ไม่ชอบเขาหมดเลยค่ะ ฟรังก็หรือบางทีก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเอ้ยเราเกลียดเขาทำไม แต่ว่าเป็นเพราะว่าเพื่อนแบบไม่ชอบเขาเราก็ต้องไม่ชอบไปด้วย เราก็ต้องไม่คุยกับเขาเพราะเรากลัวจะเป็นส่วนเกิน กลัวว่าเราจะโดนเกลียดไปด้วย จนในที่สุดเราก็อืมก็โตมาแบบนี้เรื่อยๆ แล้วก็พบว่าอย่างนี้มันก็มันก็ชีวิตมันก็เป็นแบบนี้แหละ มันก็วิธีเนี้ยมันก็เป็นวิธีที่ทำให้ฟรังอะอยู่ได้ในสังคม จนมีวันหนึ่งฟรังก็ได้มีโอกาสในการเล่นซีรีส์เรื่อง Hormones ค่ะ โดยการรับบทเป็นออย ซึ่งสิ่งนี้ก็ได้เปลี่ยนความคิดของฟรัง โดยโดยปกติแล้วเนี่ยออยก็มีลักษณะคล้ายๆฟรังนี่แหละค่ะ ก็คือจะเป็นคนที่ไม่ค่อยเปิด เป็นคนที่ไม่ค่อยกล้าที่จะบอกว่าตัวเองอ่ะคิดอะไรอยู่ หรือว่าไม่ค่อยกล้าที่จะเข้าหาคนอื่น กลัวว่าคนอื่นจะคิดยังไงกับเขา กลัวคนไม่รัก แต่ว่าแค่ออยอ่ะอาจจะเป็นเวอร์ชันที่รุนแรงกว่า แล้วออยก็แค่ไม่ได้โชคดีเหมือนฟรัง คือออยอ่ะไม่ได้มีครอบครัวที่คอยดูแลเอาใจใส่ พ่อแม่ของออยก็ทำแต่งาน สิ่งเหล่านี้มันก็ทำให้ออยเป็นคนที่ไม่ค่อยกล้าพูด เป็นคนที่ไม่ค่อยมีเพื่อน แต่ออยก็โชคดีที่มีเพื่อนอยู่หนึ่งคนชื่อขนมปังค่ะ ซึ่งขนมปังเนี่ยเป็นคนที่แตกต่างจากออยมาก เป็นคนที่ร่าเริงสดใส ชอบทำกิจกรรม เป็นที่รักของทุกคน แล้วก็ยังมีครอบครัวที่อบอุ่น หรือพูดง่ายๆคือตรงกันข้ามกับออยทุกอย่าง หลายๆคนที่เคยดูหรือว่าได้ดูเนี่ย ก็อาจจะรู้สึกเกลียดออย ไม่ชอบออย เพราะออยทั้งแกล้งชัก เรียกร้องความสนใจ ใส่ร้ายเพื่อน โกหกเรื่องต่างๆ แต่จะมีสักกี่คนที่รู้ว่าออยอะรู้สึกยังไง จริงๆแล้วออยอะก็เป็นเหมือนเราทุกๆคน เป็นเด็กทั่วไปที่รู้สึกว่าไม่มีใครรักเขาเลย ไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่ หรือว่าเพื่อนที่เขาคิดว่าสนิท ออยรักปังมาก มีอะไรก็คิดถึงแต่ขนมปังก่อนเสมอ แต่ออยรู้สึกว่าความรักที่ออยให้กับขนมปังมันไม่เท่ากับที่ขนมปังให้กลับมา หลายครั้งขนมปังก็หลงลืมออย ทิ้งออยกลับบ้านคนเดียว เดินกลับบ้านคนเดียว กินข้าวคนเดียว รวมถึงว่าเวลาอยู่กับขนมปังมันทำให้มีการเปรียบเทียบขึ้นตลอดเวลา ขนาดคนที่ออยคิดว่าเขาชอบออย แล้วออยก็มีใจให้กับเขาแล้ว ยังใช้แค่ออยเพื่อเป็นทางผ่านในการไปหาขนมปัง ออยพยายามแล้ว ออยพยายามมาก ออยอยากจะเป็นเหมือนกับทุกคน ออยก็อยากจะมีชีวิตเหมือนกับคนอื่น ออยก็ไม่เข้าใจว่าทำไมเราถึงไม่เหมือนกับคนอื่น ทำไมออยไม่เคยรู้สึกอยากเกลียดขนมปังเลย แต่ก็ไม่รู้ว่าความรู้สึกเกลียดมันมาตั้งแต่เมื่อไหร่ ออยรู้ก็รู้ว่าสิ่งที่ตัวเองทำไม่ดี แล้วก็ไม่เคยชอบตัวเองเลย ไม่เคยมีความสุขแม้แต่วันเดียว จนถึงเคยคิดกระทั่งถ้าตัวเองไม่อยู่ คนอื่นๆอาจจะสบายขึ้น แล้วก็เคยคิดถึงขั้นฆ่าตัวตายด้วยซ้ำ ซึ่งพอเมื่อคนได้รับรู้มุมของออยมากขึ้น คนก็จากก่อนหน้า จากก่อนหน้าที่คนยังไม่ได้รับรู้เรื่องของออย ก็จะมีคอมเมนต์ต่างๆนานาว่าเกลียดออย คำหยาบคายต่างๆ ซึ่งบางทีก็อาจจะว่าฟังไปด้วยค่ะ ก็แต่ว่าพอแค่เมื่อคนเข้าใจ ทั้งที่มันฉายต่างกันแค่อาทิตย์เดียว แต่คนกลับเปลี่ยนเป็นคำว่าสงสาร เห็นใจ เข้าใจ ทั้งที่แค่เข้าใจอะ แต่ในชีวิตจริงมันไม่ใช่ละคร เราไม่สามารถไปรู้ทุกตอนของชีวิตอีกคนหนึ่งได้ ถ้าเป็นชีวิตจริง ทุกคนก็คงหยุดแค่ที่อาทิตย์ก่อนหน้า และทุกคนก็หยุดแค่ความเกลียดออยไปแล้ว ซึ่งพอฟังได้รับเล่นเรื่องนี้ฟังมันก็ทำให้ฟังอ่ะได้เข้าใจว่าเออคนเรามันก็มี background มีเหตุผล มีจุดประสงค์ที่ต่างกันทำไมเราต้องไปคิดทำไมเราต้องอยากให้คนอื่นคิดเหมือนเรา หรือทำไมเราต้องไปทำตามสิ่งที่คนอื่นบอกด้วย นอกจากนี้มันก็ยังมีอีกหลายเรื่องที่ทำให้เรารู้สึกกับสิ่งนี้มากขึ้น อย่างปีที่แล้วค่ะ ฟังก็เป็นแค่เด็กม หก คนหนึ่งที่ก็มีความฝันว่าอยากจะเข้าคณะแพทยศาสตร์ ซึ่งเราก็รู้ว่ามันเป็นคณะที่ค่อนข้างยากคะแนนสูง และบวกกับการที่เราทำงานไปด้วย มันก็ทำให้เวลาของเรายิ่งค่อนข้างจำกัด หลายครั้งก็ต้องเลือกว่าเฮ้ยเราอยากจะสบาย อยากจะไปเที่ยวเล่น หรือว่าเราอยากจะสอบติด หลายครั้งพอเพื่อนมาชวนเราไปเที่ยว เราก็ต้องอาจจะต้องปฏิเสธไปบ้าง ซึ่งมันเคยมีคนมาพูดกับฟังว่า นี่ได้ใช้ชีวิตบ้างปะเนี่ย ใช้ชีวิตบ้างนะ ตอนนั้นเราก็รู้สึกว่า เฮ้ยทำไมเขาต้องมาตัดสินเราด้วยอะ แค่เราก็ไม่ได้ไม่อยากจะไปเที่ยวนะ แต่ว่าเราก็แค่คิดว่าไปเที่ยวเมื่อไหร่ก็ได้ เราแค่อยากจะทำสิ่งที่เราคิดว่ามันสำคัญกว่า แล้วก็เป้าหมายของเรา เราอยากทำตามความฝันของเราเท่านั้นเอง หรือว่าอย่างเป็นที่รู้กันว่าถ้าเมื่อเราเข้ามาในวงการบันเทิง ยิ่งเป็นพอเป็นที่รู้จักของคนมากขึ้น มันก็จะคอยมีคนจับตามองเรามากขึ้น ก่อนหน้านั้นฟังก็ไม่เคยคิดว่าสิ่งเหล่านี้จะมีผลกับชีวิตของฟังได้ จนกระทั่งวันหนึ่งที่เราได้เข้ามาจริงๆ มันก็เริ่มมีคนที่มาว่าเราด้วยถ้อยคำต่างๆนานาในโลกอินเทอร์เน็ตมากมาย ทั้งที่บางทีเขาไม่รู้จักเรา หรือบางทีเขาอาจจะเอาเรื่องของเราที่เขาอาจจะไม่รู้จริงไปพูดต่อมากมาย อย่างโดยส่วนตัวฟังเองค่ะ ฟังเป็นคนที่อ่านหนังสือที่บ้านไม่ค่อยได้ เพราะว่าเป็นคนที่เห็นเตียงแล้วจะต้องไปนอนค่ะ ก็เลยเป็นคนที่ชอบอ่านหนังสือข้างนอกบ้านอย่างร้านกาแฟหรือว่านั่นแหละร้านกาแฟ ซึ่งบางทีมันทำให้เรากลับดึก โดยปกติฟังก็จะเป็นมีกลุ่มเพื่อนที่เป็นผู้หญิงด้วยกันนั่งอ่านหนังสือ แต่ว่าโดยเพื่อนบางคนเนี่ยเขากลับบ้านดึกไม่ได้ จะทำให้บางทีพอตอนดึกๆแบบ สามสี่ ทุ่มอาจจะมีแค่เรา แล้วก็อาจจะมีแค่เพื่อนผู้ชาย สองสาม คนนั่งอยู่ มันก็เคยมีคนที่เห็นสิ่งนี้ แล้วก็คิดต่อไปในทางที่ไม่ดีต่างๆนานา แล้วเอาไปพูดต่อ แอบถ่ายรูปเราบ้าง แล้วก็เอาไปพูดต่อเสียหายๆ จริงๆตอนแรกฟังก็หน่อยหน่อยว่าทำไมเขาต้องมาตัดสินเราด้วย เขาเป็นใครเราเป็นใครเรารู้จักกันตอนไหนหรือว่า ทำไมอ่ะทำไมต้องทำอย่างนี้ แต่พอหลังๆมันก็เราก็เริ่มปลงแล้วก็เริ่มรู้สึกว่าเขาก็คงมีเหตุผลของเขาแหละ เขาอาจจะทำอย่างนี้เพราะเขาอาจจะเป็นความสุขของเขา และก็อีกอย่างคือเขาไม่ได้เสียอะไรเลย เขาไม่ต้องลงทุน ไม่ต้องเสียชื่อ ไม่ต้อง มีใช้จ่ายตังอะไรเลย เขาแค่ ทำทำอะไรก็ได้อะแต่ผลเสียคือมันอยู่ที่เรา แล้วก็เลยคิดว่าอืมแล้วเราจะเก็บสิ่งนี้มาคิดทำไม ทำไมเราต้องเอาแค่เรื่องที่ไม่เป็นเรื่องมาทำให้เราเครียดเปล่าๆ แล้วอีกอย่างก็คือยังมีอีกคนอีกตั้งมากมายที่ยังคอย support เราคอย เห็นคุณค่าของเราตั้งเยอะแยะ แต่สิ่งเหล่านี้ค่ะมันก็ทำให้ฟรังกลับมาคิดว่าเออจริงๆแล้วมันก็ไม่มีใครที่อยากให้เราไปตัดสิน แล้วที่ผ่านมาเราก็ตัดสินคนอื่นไปเยอะเหมือนกัน มันทำให้ฟรังนึกถึงคำพูดของครูคนหนึ่งที่เคยบอกฟรังว่า มันไม่มีคนที่มีความสุขคนไหนอะนินทาคนอื่นหรอก อย่างถ้าเขาพอใจในรูปร่างหน้าตาของเขา เขาก็จะไม่ไปตัดสินคนอื่นว่าคนนั้นเตี้ย คนนี้อ้วน คนนั้นดำ แต่ที่เขาทำไปอย่างนั้นอะเพราะว่าเขาแค่รู้ทำให้ตัวเองรู้สึกดีขึ้นว่าตัวเองเหนือกว่าอีกคนนึงเท่านั้นเอง ค่ะก็ แล้วก็โอเคอยู่ไปเรื่อยๆ จนวันหนึ่งเราก็เริ่มรู้สึกว่าเราอยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเอง อยากจะทำให้ ในทางที่ดีขึ้น ซึ่งวันนี้ฟรังก็อยากจะมาแชร์วิธีที่ฟรังใช้ให้มันที่ใช้แล้วได้ผลค่ะ ซึ่งแต่จริงๆทุกวันนี้ก็ไม่ได้เป็นคนดีอะไรขนาดนั้นนะคะ ก็ มีบ้างแต่ว่าก็ต้องแบบค่อยๆปรับกันไปนะแต่ว่าวิธีที่ใช้ที่ได้ผลเนี่ยก็คือพอเรารู้สึกว่าตัวเองเนี่ยกำลังตัดสินใครเราก็ลองหยุดแล้วลองตั้งคำถามกับตัวเอง เช่นว่าหนึ่งเราเคยทำแบบนี้หรือเปล่า ซึ่งคำตอบส่วนใหญ่ที่ได้ก็คือจะเป็นคำว่าใช่ สองเรารู้อะไรจริงๆเกี่ยวกับเขาบ้าง และสามเรามีความสุขจริงๆหรอ นี่เรากำลังมีความสุขบนความทุกข์ของคนอื่นนะ ในขณะที่เรากำลัง แชร์เรื่องราวเมาท์มอยกับเพื่อนเรื่องนี้ เพื่อให้เรานอนหลับฝันดี อาจจะมีอีกคนที่กำลังนอนร้องไห้หรือนอนไม่หลับเพราะเรื่องเดียวกันก็ได้ หรือบางทีก็อาจจะลองเปลี่ยนจาก การคิดลบๆเป็นความคิดบวกๆฟังเชื่อว่าทุกคนมันก็มีข้อดีในของตัวเองแหละ ก็บางทีก็ พอเรารู้ตัวว่าเรากำลังตัดสินเขาก็ลองเปลี่ยนความคิดไปในทางที่บวกดู อาจจะ อืม เขาก็ คงมีเหตุผลของเขาแหละ เขาก็คงไม่มีใครที่อยากจะสร้างปัญหาให้กับคนอื่นหรอก ทุกคนก็อยากจะเป็นคนรักของคนอื่นทั้งนั้นแหละ เวลาทุกคนไปสวดมนต์ขอพรไหว้พระ ทุกคนก็อยากจะแบบขอให้ตัวเองเป็นที่รักของคนอื่น เขาก็มีครอบครัวของเขาที่เขารัก และครอบครัวของเขาก็รักเขา คงไม่มีใครอยากจะให้ลูกของตัวเองโดนคนอื่นมาว่ามาใส่ร้ายหรอก ค่ะ ซึ่งพอไปอย่างเงี้ยมันก็ดีขึ้นมันแรกๆมันก็ยากแต่มันก็ค่อยๆดีขึ้น จะมีครั้งหนึ่งที่ฟังประทับใจมากก็คือ เคยมีคนมาพูดกับฟังว่า เฮ้ย แกดีว่ะ แกไม่ค่อยนินทาคนอื่นดี อยู่กับแกแล้วสบายใจ ฟังก็รู้สึกดีใจมาก ใช่ แล้วมันก็ทำให้ฟังรู้ว่าแบบจริง ๆ แล้ว มันทำให้เรามีความสุขมากขึ้นด้วยแหละ ทำให้เราโกรธน้อยลง แล้วมันก็เปลี่ยนความคิดของฟรังที่จากเดิมอ่ะฟรังเคยคิดว่าการพูดเรื่องของคนอื่นอ่ะมันเป็นวิธีในการเข้าสังคมของฟรัง แต่ว่าจริง ๆ แล้วมันคือเราเลือกเราเลือกที่จะใช้วิธีนั้นเอง จริงๆ แล้วมันยังมีเรื่องอีกตั้งมากมายบนโลกนี้ เรื่องดินฟ้าอากาศการ์ตูน ไปเที่ยวไปเรียน มันยังมีอีกเรื่องตั้งเยอะแยะ พอเพื่อนเนี่ยนะเริ่มพูดถึงเรื่องของคนอื่น เราก็อาจจะลองพูดความคิดของเราจริง ๆ ก็ได้ อย่างเช่น เฮ้ยเขาอาจจะมีเหตุผลของเขาก็ได้นะ หรือว่า เฮ้ยมันก็ไม่ใช่อย่างนี้หรอก แล้วก็พบว่ามันก็ไม่ได้ทำให้ความเป็นเพื่อนของเราเสียไป ทุกคนอาจจะคิดว่าที่ฟังพูดอย่างเงี้ยเพราะฟังโลกสวยหรือเปล่า แต่ฟังเชื่อว่าถ้าทุกคนเนี่ยลองเปลี่ยนลองเริ่มคิดที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองฟังเชื่อว่าโลกของทุกคนน่ะจะสวยขึ้นจริง ๆ ขอบคุณค่ะ